เนี่ยไบร์ทเนี่ยแหละมันเล่นเชิงมันจะเล่นเชิงแล้ว อ่ะอย่าล้มอย่าล้มก้นมันเด้อ
เอามาเลยมาเลยเอายังไงยังไงยังไง ยังไงยังไง
เกลียดเธอกันไหนเนี่ย
ยังไงยังไง เอายังไงยังไงยังไงพี่เจ้าว่าไงครับ
เกลียดเชิงแม่งว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่โดนเขามาเดี๋ยวมาเลย come on bro
อย่าท้าทายมันนะอีนี่มันเอาจริง
เออไอ้สัตว์ชนะดี โอ้ย เหี้ยโคตรตึง
ไปน้องเป็นไงเป็นไงมึงเป็นไงเอายังไงเอายังไง
อะไรหน่องอะไรหน่อง
เอายังไง
นะถ้ามันทุบไม้อ่ะมันจบแล้ว
มาดิกูวิ่งเอา
ไม่เห็น มันเฝ้า
มานี่มานี่มานี่
สวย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 
บ้า มลงไปเล ยมาแล้วมาแล้ว
ปั่นไฟต่อแล้วกัน
นี่ไงโดนโดนโดน
มันหมดไปแล้วอ่ะ ยิงไม่โดนแล้ว
โดนพี่มันโดน เฮ้ยพี่มันโคตร
มันเดินเออไอ้ตัวเนี้ย
มันโดนโดนหนึ่ง โดนหนึ่งเดินหนึ่งครั้ง มันตีมั่วมันตีมั่ว
ขออนุญาตภาวนา
ไม่สนด้วยไอ้เหี้ย
มันซ้ำเป็นเพียงภาวนา ภาวนาไปก่อน
ครั้งหนึ่ง
ไม่เห็นเพื่อนเลือดนั่นอยู่อ่ะพุงกระฉูดอยู่ด้านนอก
แต่ใช่จริงๆด้วยกูปลูกเอมี่เหรอทำไมกูเห็นเอมี่อยู่ข้างล่าง
มันตีไม่โดน
ฮะผูกอะไรพี่
ที่เอาไอ้ปลูกข้อมือมามันจะเห็นเพื่อนดูโออยู่บน
ตีไม่โดนมันตีไม่โดน มันตีไม่โดน มันตีไม่โดน
จริงอะ ใบล่อมนะอย่าให้มันลงด้านล่างนะ
พี่ไฟฉายโดนสองตัวเลย
เนี่ย
ครั้งที่สามโดนสามที มันตีไม่โดนโอ๊ย โอ๊ย
จะได้แล้วจะได้แล้วทุกคนจะได้ปั่นไฟไวขึ้นเรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงรีบตีมา ไม่ไหว
ว้าวสวยมากเอมี่แถบหลอดมัน
มันตีไม่โดนพี่
ไม่ใช่เยอะแล้ว
ใช
จุกอยู่
่
เอมี่ตรงมาตรงมาตรงมาบ้านหลังที่อิงจุกมาก่อนนะเนี่ย ขวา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 บ้านหลังขวา
บ้าน
ที่ปั่นอยู่มานี่มานี่
ขวาขวาบ้านนี้
เออตรงมาตรงมาเนี่ยเห็นโลดไหมเห็นโลดไหมเนี่ย
อันนี้
โดนแล้ว
มา โอเคครับปั่นก่อนก็ได้มา
โอ้โหมันขึ้นไปข้างบนโอ้โห
ไวมากบอกเลย
เดี๋ยววะ
ชิบหายแล้ว
ตรงไหนมีเครื่องอีกอ่ะ
เด็บ เอา กระเด็บ
เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะ
พี่กระเด็บ ผม พี่อย่าพี่อย่าแล้วให้มันล่อไปผมจะดึงออกด้วยตัวเอง
โอ้ย
เอ๊ะเฮีย มาแล้วผมดึงออกได้แล้ว
จะได้แล้ว
มันต่อยพี่อยู่ข้างบน
กูลงมาเลยแล้วกัน เออ หนีไปเลย เฮียดิฟลงมาแทงให้หน่อยได้ไหม
เนี่ยมาแล้ว โอ้โหไม่ต้องละ
ไปหลังนี่หลัง
เอ้ยมันมา
อุ้ยแม่งวิ่งมา
ไปเลยอยู่
สเต็ปอัน
ไป
ข้างหน้าไบอะ
ว่องไว
ทำไมพี่มีเอา
ทางออกอยู่หน้าไบอะ
ถอยไปถอยไปพี่มีออกไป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  ไปไปเออตีไม่มัน
มาดิ
มาเลยมาเลยมาเลยมา เดี๋ยว
ไม่นะ
ผมช่วยแล้วนี่ เออไปไป
อย่างชอบเลยวะ
เรียบร้อยเอมี่เอ้ย
เอาเฮียกูไปละ
กูเหลือจะเชื่อ
อุ้มนี่ ไม่อุ้มหรอ
เมื่อกี้นึกว่ามันจะอุ้มมาเลย แสงไฟซะหน่อย
มาแล้ว ปั๊บไปแล้วโคนไปเลยจ้า
สวย ไปละ
ตีไม่โดนเอา
ฮัลโหลฉันอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่มันตีไม่ค่อยโดน
เย็นเย็น
เอามาตีผมไม่โดน
ยังไม่ได้ไปภาวนาเลยอ่ะ
รอเลย เผื่อมันเนิร์ดคอลลิ่ง
แต่ที่ภาวนาอยู่ไหนเนี่ย จะจบแล้วยังไม่ได้ภาวนาเลย
ตรงกลางปะ
ตีผมไม่โดนพี่หลายรอบแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่
มัน
โนโน
ได้
พี่มันตัวฮิวอยู่แล้ว
<laughs>
พี่ลงไปที่เดิมนะ
มันสวบใบแล้ว
ที่เดิมอะ เดิม
โอเค
อ้าวลง
ไอจะตายแล้ว
อยู่กับฉัน
รักน้องเจซู
กูมัวแต่ดูน้องวิ่งกันกู
พี่อันนี้โอเค
มันอยู่กับฉัน
เอาทำไมรักมาเนี่ย
พี่ไม่ได้ลากมาพี่ยังอยู่ในนี้อยู่เลย
หยิบไม่ก็เดินมาฆ่าผมเลยอะอะไรอะก็ยืน ตายมานี่
ไม่มีฮิวตัวเองปะ
ไม่มีพี่
ฮะ
มีโอ้โหมีไปเปลี่ยน
ไม่เห็นพี่ได้ไงอะ อย่าดิ
เดี๋ยวมีปั่นเครื่องนี้ก่อนก็ได้
โอ้ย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 
หิวไปหิวไปมา
พี่รอมาเลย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 วิ่งมาเออจะเอาไหมจะเอาไหมเออ
อันนั้นนั่นแหละ
แล้วมีเห็นเขากระมุนกัน
ฮิวตัวเองไว้ฮิวตัวเองไว้
วิ่งวงสวาด
ตอนนี้มีเป็นพี่ระดิบละวิเวก
วิ่งวงสวาด เออพี่อันนี้สวย พี่พับ
โอ้ยเหี้ยบึ้ม
เอา แล้วกูจูตรงนี้กดดิ
ไปป๊าป๋า
อุ้ยกูโดน ไอ้เหี้ยมัน sniper elite
สามคนแล้วพี่ โอ้โห
พี่เร็วเร็วนิดเดียวนิดเดียว
มันหามี่คนเดียว
ไอ้เหี้ยมัน sniper มัน sniper
ใครคนไหนไปไปมาไปมา
มันอุ้มฉันมันอุ้มฉัน มันอุ้มฉัน
ไปไปไปเฮลเล็งเฮลเล็ง
มาดิ อย่าลุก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 
เฮลเล็งอุ้ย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 
มันไปหานะ ไปเลยไปเลย phase แรกฉัน phase แรกไปเล่นเลย
โอ้ย
เขียนอีกแล้ว
โอ้โห
หลบ ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กำลังปั่นอยู่ไบดูเขา
น้องไบร์ทสเต็ปจุก มันไม่รู้มันโง่มันโง่ไบร์ทเพิ่งลง มันมาแล้วมันเห็นแล้ว
เห็น ไอ้เหี้ยผมรอดได้ไงวะ
ใช่เหรอ
<laughs> no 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 no
หลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วเหรอ
ใช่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 หลุดแล้วพี่ แต่ก็ทีไป
โอ้ยเฮียเต่าไกลเกิน ใครตายวะตรงเนี้ย
มันเดินไปทางไหนพี่
สองเครื่องมือยังอยู่เลย
เดินไปทางไหน
โหพี่สาวนั้นไม่ตาย
ที่เดียวกับป้าป่าปะเนี่ย
เดินไปทางตรงหรือว่า
ก็ตั้งอยู่ตรงแถวพี่ฮารุอะ
ฉันไม่รู้
ไอ้เฮียตายหมดหมู่บ้าน
ที่ตายของฉันมัน
เคไบไม่เป็นไรนะน่าจะหาผีไม่เจอแล้วแหละดูจากทรง
สุดแสนที่จะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยมันมืดไปหมด
น่าจะยอมมอบนะจริงๆแล้ว
ไปอ่ะ ยังกลัว
โทษหนักอาจจะได้เป็นโทษเบาและโดนปล่อย แต่ดูทรงแม่งไม่น่าปล่อยยี่ที่แม่งเก็บสาวไปแล้วเนี่ย
ท่ออยู่ไหน ท่ออยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงท่อเสียงท่อไปไป
ว้าย
ยี รอดว่ะ
แล้วกูได้ยินเสียงท่อ
รอดเฉย
Come on bro
ท่อไปท่อ
เอา perk มาเอา perk มา
เล่นข้างล่างไปนะห้ามขึ้นข้างบนตรงนี้นะพี่บอกก่อนนะ ชิบหายคู่นะ
ใบมันตามใบอยู่ปะ
ยังตามอยู่ตามอยู่
อ๋ออยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะพี่งั้นพี่ขึ้นข้างบนเหมือนเดิม
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนพี่เห็นไบร์ทอยู่ พี่เอาไอ้นี่มา เห็นคนเจ็บอ่ะ
ขออนุญาตปั่นเครื่องเดิม
ผมเอาจับมือมา
ตอนนี้ผมดูก่อน
สานสัมพันธ์ที่ดี มาข้างบนฝั่งนู้นขวา ตรงตรงตรงไปตรงไปนี่นี่นี่
สปิริตมันเล่นไม่ค่อยได้ชัวร์
เราวะ
มั้งพี่ จุ๊บเหม่งง่ายแน่ใจ
ไบร์ทเล่นอยู่ล่างเราอยู่แล้วป่ะป่ะ
ก็ไม่แน่ใจ
ได้
อยู่ข้างล่างเห็นอยู่
ป้าป่าเห็นได้ไงวะป้าป่าเอาไอ้นั่นมาหรอ
เอาไอ้นี่มาเห็นเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอะ
เออ
ที่อยู่ในระยะ
อ๋อ
ใช่ เพราะฉันทำงานคู่แล้วมันจะไวขึ้นอะ
นี่เอาแบบ ฉันได้นี่ฉันเอาไอ้นี่มาไอ้ที่ถ้าแบบเพื่อนเจ็บอ่ะ เพราะฉันเป็นตัวฮิวยังไงล่ะ
เรียบร้อย
เครื่องนี้จะเสร็จละไวมาก
ปั่นแบบปูดปลาชัดปูดเพราะว่าฉันเอาแบบช่างเทคนิคมายังไงล่ะป้าป่า
แน่นอน
โอ้ยมันมาหาพี่ปะเนี่ย
เยี่ยมยอด ฉันเอาทำงานเป็นทีมแล้วทำงานไวขึ้นว่ะ
มาดิ
มีป่าวะ
ฝั่งนี้มีปะ
เหมือนจะมีด้านล่างตรงนี้นี่มันมีตรงนี้ปกติมีตรงนี้
ปกติฝั่งนี้ต้องมี
ชอบมีตรงนี้
แล้วลงไปด้วยกัน 3คน
นี่ไงอยู่นี่
ไม่เสร็จที่มันรู้ไป
จะอยู่ข้างนอกอ่ะมึงกูบอกเลย
ไวมากบอกแค่นี้
Why are you running? Why are you running?
เรือใบก็ทุ่งอยู่คนเดียว
ให้ไบเล่นไป
เราปั่นกันสามคน
<laughs>
ไม่เพราะว่ามันแบบมันหลุดกับพี่เร็วมากเลยอะ
ผมเล่นกับมันเป็นชั่วโมงนะพี่ผมเล่นกับมันเป็นชั่วโมง
หลุดเร็วมาก
เรื่องหมดนะ
เราเล่นข้างล่างละ
เอาเลยพวกพี่ไม่ยก
อืม
กูมาปั่นข้างล่างละ
เราไปหากล่องเปิดกันไหม
หนีทุกวิธีอ่ะ
ไปหากล่องเปิด
ได้พี่กัด
เสร็จ
แล้วเดี๋ยวมีเอาไฟฉายมา
ไปละ
มันจะลงมาล่างๆพี่มันลงมาละ ลงมาละ
เอ้ยเอ้ย เหี้ย ใจขึ้นใจขึ้น ตุ๊บตุ๊บตบตบ
จะเล่นไม้ให้จนให้มันพังไงเหี้ยมาดิ
มีกล่องปะวะ
นั่นดีหาอยู่เนี่ย
มองไม่เจอเลย
มีแต่โทเค็นเอาโทเค็น แต่โทเทม แต่ลงมายังไม่เจอเครื่องเลย
พี่ผมเล่นกับมันไปครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย มาสิ
ไหนวะกล่อง
ไม่เห็นมีกล่องเลยวะปะป่า
ยังไงยังไงจะยังไงจะเอาไง
หาไม่เจอเลย ของกล่องอยู่ข้างบนใช่ปะ
โอ้โห แล้วพี่เห็นไบร์ทอยู่แล้วพี่อยู่ข้าง
ช่วยด้วยพี่
นี่นี่นี่เจอเครื่อง
เอาเครื่องเดียวกันเลย
มาดิ เอาไงจะเอาไงเอาไงมึง มาดิโดนไปนัดนึง หมดแล้วไฟฉายฉัน
นัดหนึ่ง
ๆเออแล้วแม่งก็ตามแต่ไบร์ทจริงว่ะ
เอาละ
พี่อยู่หลังมันยังไม่ตามเลย
เออ skill check ปั่นไฟกูเต็มแล้ว
เหมือนกันพี่ก็เต็ม
ตายแล้ว
<laughs>
เขาเรียกว่าใจมันสู้ไอ้น้อง
มาลง
จริง
ตีลงมา
อุ้ยสวยสวยสวย
พวกพี่ไอ้น้องของจริง
มืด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 
ปูดปังปูปังปูด
ปาดปาดบอลปิดปีด ผมขออนุญาตไปปั่น
เฮ้ยมันพังไม้แล้วพี่มันพังไม้แล้ว
มันพังไม้แล้วอ่ะใช่ใช่ใช่ อย่างนั้นพี่ก็เดินตามร้อยพี่แล้วกัน
ไม่โดน อยู่ไหนอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่อ๋อ
อุ้ยนี่ไง นี่มันศาลาที่เรามานั่งคุยกัน
สาราอัตมานั่น
โอ้สวัสดี
พี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนัก
โอ้
สำนักผมเจอตั้งแต่ผมจะตาย
พี่เดี๋ยวมันก็มา
วันตีวันคิด
นี่
มามาอยู่
พี่อดิปั่นไฟไหมตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีที่ปั่น
ฉันอยู่ข้างหลังฉันอยู่ข้างหลังฉันอยู่ข้างหลังฮัลโหล
มีปั่นไฟ
อยู่ตรงนี้เลยกลางแจ้ง
อ้าวพี่มันไม่เล่นกับผมแล้วอ่ะ เอฟพังมา
เอาพี่ป้าเออมันเฝ้าแล้วเนี่ย มันเฝ้าพี่อดิมันเฝ้ามันไม่อุ้มด้วย
บ้าน มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
กด ไว้ก่อนว่าป่ากดไว้ก่อน
ไปกด
เอาไม่มีใครไปเปิดประตูหรอ
คนปี
ไปเปิดประตูก่อนก็ได้
เอาพี่ไปเปิดเอง อย่าเพิ่งเปิดนะ
อุ้ย
แล้ว
ไอ้มึงอะไรมึง
เฮ้ย พี่
ไม่โดน
เดี๋ยวจะ
เอามั่งไม่โดนวะ มันมีใครเปิดประตูยังไงพี่
เปิดแล้ว
เปิดอยู่ฮารุเปิดอยู่
อีพียังไม่มี
ให้เปิดเลยป่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไปแล้วป่ะไปอยู่ข้างในก่อน
ยังเกือบตายเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไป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 เข้ามามามาแม็กแม็ก
ไปมองทางก่อนวิ่งไปแล้ว
เออ เอาไหม
อะไรอ่ะ
เออ
เออ
คนละทีสองทีก่อนออก